ก็สวัสดีนะครับอยู่ในการ Delta Review การรีวิว VTD ศูนย์เท่าไหร่วะศูนย์เจ็ดครับ Link Joker จะเป็นยังไงไปดูเลยครับ
ไปเลย
เอาละครับเราจะมาเริ่มเปิดกันเลยนะครับผม
นี่นะครับ โอ้โห ดึงออกมาแบบไม่มีใยดี
อืมอันนี้คือของบล็อกแรก
อันนี้คือ บล็อกแรกที่เราได้มาเด้อ
แล้วก็ไอ้นี่ก็จะเป็นปัญหาของเราอีกต่อไป <laughs> ในการในการเปิดทุกคลิป
ก็ มันก็คือที่ป้องกันไม่ให้คนรีวิวทำคลิป ไม่ใช่
อืม
อ่ะมาใบใบหลังสุดเอาหลังสุดกันหลังสุดกันหลังสุดกันเดนเนอร์โอ้สุดยอดเลยครับ
เฮ้ย สวย
ได้ได้เหมือนกันนะเราถ้ากับมีฟอยล์สี่ใบ
<laughs> ใช่
โอ้เย
ก็จะเหมือนของลิงเมสยาที่ผมมีนะครับผมก็จะเป็น full art สองใบไม่ full สองใบ
นะครับ
โคตรลิงโจ๊กเกอร์
อ่ามารีวิว
ครับผมในบล็อกก็จะมีอ่าเกรออนให้สองใบผมเปิดอย่างนี้เลยแล้วกันเนาะ
อ่า
จะมีใบนี้สี่
อ่า เดี๋ยวระหว่างที่พรีวิวไป
อืม
เราก็จะมาบอกหน่อยทำไมคลิปมาช้าเชื่อเป็นเดือนกว่าคลิปจะมา อย่างแรกเลยคือแม่งไม่รู้เรียนอะไรเยอะแยะ
แล้วก็อ่าประมาณนี้อ่ะพูดต่อ
<laughs> งานเยอะครับผมใช่ไหม
ใช่
ฝั่งคุณด้วย ผมก็เรียนเยอะสอบเยอะ
งาน
งานค้างคาเต็มไปหมด ไม่ได้ว่าดองงานด้วยนะ ทำเรื่อยๆจานสั่งเรื่อยๆ <laughs> นะครับผมทำให้คลิปออกมาช้าขออภัยนะครับผม
อือฮึ
จริงๆก็จะมีคลิปหนึ่งแต่คลิปนี้น่าจะลงก่อนก็จะเป็นรีวิวเด็กอะไรนะ
Genesis Genesis
ครับผมถ่ายไว้แล้วแหละ แต่ลืมแต่ยังไม่ตัด
อืมก็ของก็จะมีประมาณนี้แล้วก็กิฟก็จะให้ประมาณนี้แล้วก็จะมีสองใบแถม
มันก็คือ
พี จี Royal กับ พี จี อะไรวะ Link
นะครับ
โอเคช่วงรีวิว skill ผมขอรีวิว skill จะวางในการทำอย่างนี้เลยแล้วกันเนาะ
นะครับ
ง่ายๆเลย
อ่า แล้วหยิบออกมาให้โดนกล้องด้วย
อืมฮึใบแรกนะผมก็จะเป็น Docking Deleter Geon skill คือ blast สองครับ Active Delete Vanguard คู่แข่งครับ skill ต่อมาคือ Auto Vanguard เมื่อที่โจมตี hit Vanguard สำเร็จ soul blast หนึ่งครับเลือก rear guard คู่แข่งหนึ่งใบใบในสภาพคว่ำให้มาสองใบประมาณนี้
นะครับ ต่อไป
ต่อไปก็จะเป็นอ่าโลมาทันโลมาทันเบอร์ดราก้อน skill คือเมื่อลงสนาม counter blast หนึ่งเลือก rear คู่แข่งหนึ่งใบ bind ในสภาพคว่ำ
นะครับ
เน้นบายเป็นหลักอืมอ่ะต่อไปเกรดสองอ่ะ
มันก็คือ
สวิปดีเลเตอร์เกียรี่ skill ของเกียรี่คือเมื่อลงสนามถ้าจำนวน rear guard ของคุณมากกว่าคู่แข่งครับใบนี้บวกสี่พันตีสิบสี่ skill ต่อมาคือเมื่อใบนี้โจมตี hit soul blast หนึ่งเลือก rear คู่แข่งหนึ่งใบ bind ในสภาพคว่ำถ้าบายไม่ได้จั่วหนึ่งใบ
อืม
อืมใบนี้ออกมาเถิดแล้ว
อืม
อ่ะเกียร์สองวานิลาตีหมื่น
นี่สุดน่ารัก
เด็บหมื่น ชาติวีลิเตอร์การตีแรงๆเนี่ยเป็นอะไรที่ดีมากๆ
ก็คือวานิลาก็คือจำเป็นนะฮะ เพราะว่าเรา delete Vanguard คู่แข่ง
ใช่แต่รอของ บี ที ออกก็น่าจะชาติหน้าก็
จะเก่งขึ้น
ใบนี้ก็คงไม่ได้ใช้
<laughs> นะครับ ตัวต่อไปก็
ตัวต่อไปก็คือบิ๊กกันเนอร์แห่งดาวแปรแสงระเบิดครับ skill คือ ถ้า vanguard คู่แข่งอยู่ในสภาพดีๆหรือคู่แข่งมี bind zone ใบนี้บวกสี่พันตีสิบสาม
นะครับ
ขอชิวเขาหมื่นห้าดีดีดีอ่ะ เกรดหนึ่งครับ
ตัวต่อไปก็จะเป็น
อืมเฟเมนดีลิเตอร์ไกอัน skill คือเมื่อจบการต่อสู้ที่นี้โจมตี vanguard retire ใบนี้ทิ้งมือหนึ่งใบจั่วหนึ่งเลือก rear guard เกรดหนึ่งหรือคู่เกรดหนึ่งหรือต่ำกว่าคู่แข่งหนึ่งใบครับบายในสภาพคว่ำเก่งเก่งเก่ง
ก็ตั้งแต่ไอไออะไรวะภาคเก่าตัวนี้ก็ค่อนข้างเก่งนะฮะสำหรับสาย delete
อืม
ในความคิดผม
แต่ตอนนี้ผมจำไม่ได้ว่าตัวเก่ามันเทคอะไร
ใช่ ผมก็ลืม <laughs> ต่อไป
อ่ะ ต่อไปครับผม ตัวตีสิบสอง
อืมก็คือ
ของ Deleter
นะครับ
ขอชิวหมื่นห้าเป็นอะไรที่ดีมาก พี จี อืม
สุดเฟี้ยว
อือฮึถ้าเล่นพรีเมียมก็ พี จี Delete ดีกว่า ใบต่อมาครับผมขั้วรบแห่งการเสื่อมสลาย แมกโนเทีย skill คือ ถ้า vanguard ของคู่แข่งถูก delete อยู่หรือคู่แข่งมี bind zone ครับ ใบนี้จะตีหมื่น
นั่นแหละ ถือว่า
ตีหมื่น boost หมื่นครับ ใบนี้ก็ถือว่าดีใช้ได้
ตัวเริ่ม
อ่ะไรทับจั่วครับ คีย์ของ Advance ครับ แล้วก็ อืม
ก็ฮิว
ฮิวฮิว Advance ใช่ แล้วก็จะเป็นตัวที่ผมชอบที่สุดครับตั้งแต่ ที ดี Delete ครับ พันมังแห่งลูกเตะกัปปนาตครับ
เท่
ชื่อเท่ <laughs> แล้วก็ลูกรักอีกใบหนึ่งครับ อ่า
ตาน้อง
ลูกรักแห่งทฤษฎีซูเปอร์สตริงครับ ผมชอบ
ตาน้อง
ใช้ได้แค่ตอนนี้แหละ แต่จัด Delete จริงๆพรีเมียมก็ไม่ได้ใส่ เพราะว่าพรีเมียม Delete คือใส่ stand เยอะอยู่แล้ว
นะฮะ
อืม ประมาณนี้แหละ
อ่า แล้วได้ถือว่าเป็นได้ delete มานี่ควรจัดเป็นพรีเมียมหรือ
จะ V ก็ได้ครับ
V
ผมจากความคิดของผมนะก็คือ deck V น่าจะพอไปสู้กับ deck อื่นได้นะ
เพราะว่าไม่มีการปลดล็อกเหรอ หรือมีแล้ว ตอนนี้
อันนี้คือ delete delete เสร็จ
เออใช่ลืม delete
อืม ก็โดนอัดเต็มๆ ถ้าเกิดไป ride สามใหม่อะไรเงี้ย ไม่ ride สามไม่ ride สอง ก็โดนย้ำย้ำหน้าเรื่อย
ครับ
ๆ อืม แล้วก็ไอการเจอกับ delete เนี่ย อย่างน้อยถ้าสมมติคุณวาง force ข้างเงี้ย หรือไม่ก็วาง force van ข้างอย่างน้อยก็ขอชิวมาหมื่นห้าถึงสองหมื่นได้แล้ว van ย้ำไปอีกตก trig อะไรงี้โยน trig ข้างอะไรเงี้ย อืม บันเทิงครับ
ดีนะมันไม่มีฟอนต์
แต่มีแต่มันมี force ไง
<laughs> มันมีฟอนต์
อืม deck กันไป deck force ในอนาคตลิงโจ๊กเกอร์มันก็จะกดส้นตีนกว่านี้ครับ <laughs> มันจะมีกระป๋องใบใหม่
เพราะว่า
ก็มันสามารถถ้าเล่นพรีเมียมมันคือมันจะ stand เกรดสี่ได้ แล้วมันก็ไม่สนด้วยว่า van เป็นติดชื่ออะไร
กระป๋องที่เล่นง่ายกว่ากระป๋องเก่า
ใช่ แต่มัน retire ทำเทคเหมือนกันไง retire หมดทุกตัว เทคเหมือนกันเป๊ะ
แต่ นี่เอาเอาตัวนี้มาให้ดูเคลียร์บอร์ด
อืม อือฮึก็
ก็
deck นี้ก็จะเป็นอีก deck หนึ่งที่รู้สึกว่าคุ้มในระดับหนึ่ง เพราะว่าจากความคิดของผมก็คือมันสู้ได้ แต่ข้อเสียคือคอร์สแม่งคืนยากบัดซบ
อ่ะเราแจ้งไว้ก่อนว่าไม่ไม่ได้รีวิวเงือกนะจ๊ะ
จ้ะ เพราะว่าเงือกไปดูมาแล้ว ตามตารางก็คือแม่งเป็น ซี พี เพราะฉะนั้นไม่ยุ่ง
เงี้ยว
อย่างที่คาดการณ์ไหมครับเงือกไป ซี พี แน่นอนผมเลยไม่ยุ่ง <laughs> ยุ่งอยู่สายเดียวคือชูชูพอ น่ารัก
นะ ครับผมนี่แหละ โอ้โห คลิปนี้เรียกว่าค่อนข้างเร็ว เพราะว่ามันเป็น ที ดี ด้วยความเป็น ที ดี การ์ดมันจ่ายเอฟเฟกต์ไม่เยอะมาก
ใช่ครับก็มกราก็คลิปน่าจะแบบว่าหายยาวลืมลำครับเพราะว่าของใหม่ไม่ออก
ครับผม
หรือไม่ถ้าเกิดสมมติแบบว่าแม่งไม่มีทรงอะไรจริงๆอาจจะทำ buddy
ครับ บัดดี้ไฟนะฮะ อาจจะทำ เพราะว่าก็เริ่มกลับมาเล่น
อ่ะจริงไหม buddy ผมอะผมเก็บแค่นั้นไง Enchant เนี่ยนะ Enchant เดือนหน้ามันออก
ก็อาจจะทำรีวิวเชนให้ดูนะครับ
ใช่
อ่า
เออลืมบอกไปอาจจะมี deck นี้ทำให้ดูด้วยแดนสวรรค์เล่นแล้วรู้สึกสนุกสนานมาก
นะครับผมก็ขออภัยอีกทีนะครับ ที่คลิปส่วนใหญ่ค่อนข้างมาช้ามากๆ
อาจจะช้าช้าแบบช้าเลยอะครับ
เป็นเดือนนะครับ คลิปไม่ได้ลงเลยนะครับผมนะ ขออภัยจริงๆนะครับสำหรับผู้ที่ติดตามอยู่
ครับผมก็งานเยอะจริงๆครับ <laughs> ช่วงนี้
ครับ ก็ถ้าจะพยายามเคลียร์มาทำคลิปให้ได้นะครับผม
ครับผม
มีอะไรจะพูดไหมครับ
ไม่มีครับก็
โอเค
สมองตันไปหมดแล้ว
ก็จบแล้วครับกับคลิปนี้กับการรีวิวชุด Vanguard นะครับ VGT V T D ศูนย์เจ็ด นะครับผมนะ ลิงโจ๊กเกอร์นั่นเอง ชอบไหมเอ่ยชอบและแชร์ subscribe ครับไม่ชอบ dislike Delta Review มี Fanpage นะครับขึ้นมานะครับไปกดติดตามกันได้เลยนี่ติดต่องานบ donate อะไรทั้งอย่างอยู่ description พูดคุยในคอมเมนต์นี้ได้เลย ไปคุยในเพจก็ได้
อืม อืม
นะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วก็ขอ
ปั๊บ ลืมบอกไป ที ดี ถ้าหลังจากเงือกเนี่ยน่าจะอีกชาติเศษครับกว่าจะออกเพราะ ที ดี ต่อไปหลังจากเงือกกับอันนี้ก็คือจะเป็น ที ดี Genesis ครับผมต่อเลย
ลาไปก่อน บ๊ายบาย สวัสดีครับ